Rattana JanssonSweden family จ้า นี่รัตนากะ ไปซื้อของด้วยจ้า <laughs> กับสามี สามีเล่าสิพาไปใส่บุ พาเมียไปซื้อของ สามีแนว อย่าไปใส่สิไปซื้อของจ้ะ นี่ก็มีฝนฝนลิ่นจักหน่อยล่ะจ้ะฝนลิ่น ใบไม้กับ เปลี่ยนสี ใกล้สิร่วงหมดแล้วฤดูใบไม้ผลินะคะ ดู ต้นไม้มันก็สิใบไม้ก็สิโลนหมดแล้วจ้ะ อ่ะต้นไม้ก็เหลือง เหลืองอร่าม รถอาจสิโค้งคักเด้อจ้ะก็ขอโทษขออภัยจ้ะอย่าตาลาย <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ตาลาย อืมอืม อืม อืม <coughs> ไปใส่ที่นี่ดิ เนี่ย ไปโบโลดนี่จ้ะโบโลดโบดโบโลดโบด
บนรถ
<laughs> สามีรัตนากันเนี่ย เนี่ยเมียบอกแล้วก็สิหัวเราะ <laughs> ออกภาษายากอยู่นะจ๊ะ ต้น ใบไม้เหลืองอลามบ่จ้ะสวยงามบ่จ้า ต้นไม้สีสันหลากหลายจ้ะ สีเหลือง สีส้มๆ <laughs> สีส้ม เมืองโบโลดจ้ะ อย่าลืมเด้อ ชูชีเด้อบ่เลิศนะ <laughs> วันเกิดลูกชายนะ จะบอกว่าจะซื้อให้เมียต่างหากนะคะ เพราะว่าบ่ได้พาลูกไปกินร้านอาหาร <laughs> ทำกับข้าว <laughs> วันเสาร์สิจัดวันเกิดลูกชายจ้า ทางนั้นกับญาติสามีลืมจากเลยทวงสัญญา <laughs> ให้ เอฟ ซี
Vägen får inte oss
ให้ เอฟ ซี เป็นพยานได้จ้า เพราะว่ารัตนาอยาก อยากไปกินร้านอาหารนะจ๊ะ เพราะว่าสิได้กิน อันซูชินะจ๊ะ
Igen.
ไฟแดงจ้ะ ไฟแดงก็ต้องหยุดสต็อปรถนะจ๊ะ เหลืองแล้วเขียวแล้วไป เชื่อเชื่อ ดูทางข้าง โบโลจ้ะเมืองโบโลดด้วยจ้า มันต้นไม้ต้นไม้ เหลืองอลาม เพราะว่าทางหน้ารถแล้วก็ มันไกลรถคนอื่นหลายแล้วนะก็เลยบ่ บ่จ้องกล้องไป รถเขาเจ้ามากเลยจ้า เมืองทางขางไปจ้าชมบรรยากาศขอบทางไปจ้า สามีรัตนาก็ได้ วงเวียนด้วยจ้ะ เลยครับแบบ <laughs> ฝนก็ตกจ้ะ ตรงนี้ก็วงเวียน ถึงแล้วจ้ะแล้วก็จอดรถ อืม เพิ่นสิพามาซื้อหยังบ่ <laughs> แบบนี้ นั่งรถเที่ยว รัตนาก็มาซื้อของจ้าขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนาสาวเอียดินนี่นะจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย